สวัสดีครับสุผู้สุคน ผมก็ถวายสังฆทานแล้วเด้อครับเด้อ ว่าจะลงไปเบิ่งงานเลยครับ เบิ่งงานเขา เขามีตลาดนัดข้างล่างนะครับ
พระภิกษุสงฆ์
ครับ อันนี้เป็นหนังสือธรรมะครับ หนังสือธรรมะให้เฮาไปอ่านเนาะ นี่ครับ เป็นหนังสือสวดมนต์ หนังสือธรรมะ
สิ่งของที่เป็นบริวาร
ธรรมะ
ทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์
ชุดผมถวายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ เหลือแต่ชุดต่อไปครับ ญาติโยมก็มาเรื่อยๆ นะครับ
สังฆทานกับสิ่งของที่เป็นบริวาร
อาจารย์ครับ โมทนาสาธุนำบุญเด้อครับ
ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์
มาเรื่อยๆ ครับ
เพื่อความสุข
แล้วผมจะย่างไปเบิ่ง
เพื่อความก้าวหน้า
ข้างล่างครับผม ว่าเพิ่นมีหยัง
เพื่อความปลอดภัย
จะมาเดี๋ยวก่อน ครับ เพิ่นมีงานกันครับ ย่างเบิ่งจักหน่อยครับ ขายของกันครับ ตลาด ตลาดนัด ตลาดนัด ตลาดนัดครับ ขายหลายอย่าง ซื้ออีกดีเนาะ ครับ
ให้แบบต่อเลยอะ ไม่มีขาย ส่วนมากเขาจะใช้รุ่นนี้ ไอ้รุ่นนั้นมันจะมีรูอยู่ข้างบนใช่ไหม แล้วเสียบ ไม่ได้เรื่อง ประกาศที่ทำไม่ดี ได้หมด ผ้าอะไรก็ได้ ที่จริงอันเนี้ยมันจะแปลง
โอ้ ต่อ
สองรู แต่ว่าเราใช้ได้เหมือนกัน ก็ใช้เนี่ย ตัวพัดลมเนี่ย
หัวต่อ ว่าจะซื้อหัวต่อแบบเดียว
ได้
ผมมาเบิ่ง ครับย่างมาเบิ่งเนาะ
หนังสือสวดมนต์ หนังสือ นะครับ คุณธรรมหนังสือ
แว่นตา
หลักธรรมคำสอนที่นำเข้ามา
เป็นธรรมดามีไหมพี่แบบธรรมดา
ส่งทุกเรื่องนะครับ
อ๋อ
การช่วยกันก่อสร้างและทำความสวยนั้น ก็เป็นมงคลสูงสุดของชีวิตของเรานะครับ
เท่าไหร่อะครับผม ไม่10 บาทอะ
ก็
อ๋อ
นะครับก็จะจ่ายเอง ก็ ทำกันทุกวันนะครับ
ข้างล่างนี่เป็นแว่นสายตาใช่ไหม
ที่
อ๋อครับครับ
24 นะครับ
เดี๋ยวเดินดูเดี๋ยวมาดูอีกพี่
เดือนธันวาคมนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันเก็บไปขายนั่นแหละเพราะว่ามันขายผักอยู่
สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปี
แว่นสายตาครับเพราะว่าจะซื้อแว่นสายตานำ
แล้วก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือน นะครับ ก็ เรามีชีวิต
บักเขือ
10 บาทเลยครับผม
ครบ 12 เดือน
ครับเดี๋ยวก่อนครับ
ถ้าไม่ใช่สัปดาห์เดียวนะครับ ถ้ามีชีวิตครบ12เดือนตั้งแต่นี้เราก็
ย่างเบิ่งไว้ก่อนครับเดี๋ยวจังมาเอาทีหลัง
โชคดีนะครับโชคดีก็เป็น
โอ้ย หนาวครับบักขามก็มีครับนี่บักขาม
หย่อนวัยเกษียณอายุมา
บักขามก็มีครับ บักขาม
ก็นับไปเป็นวันไปนะครับ
<laughs>
อยากไปตื่นเช้าขึ้นมาว่ายังมีชีวิตอยู่ก็โชคดีแล้วนะครับ
ขนมเป็นตากินขนาดครับ
ที่เราจะได้วิ่งขวนขวาย
ย่างเบิ่งก่อนครับ
ทำความดีพอครับรถพอครับ
ย่างเบิ่งก่อนจัง
เดี๋ยวเดิน
อุ้ยข้าวหลาม
พอครับพอ
ข้าวหลามเป็นตากินขนาดครับ
นะครับ
ข้าวหลาม
เชิญนะครับพี่น้องจากทุกวัยนะ ทุกคนทุกท่านนะครับ
โอ้ย
วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วอากาศเย็นนะ
ครับ <laughs>
แต่ว่าเย็นน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน เมื่อวัน รวมแล้วน่าจะ3 วันแล้วล่ะอากาศเย็นนะครับ
บักสีดา
อากาศเย็นประมาณ3 วันแล้ว นะครับ ก็ยังมีเชื้อ
นี่บักสีดาครับถุง
นะครับ คุณหมอก็ตักเตือนมาว่า
20 บาท
ให้ช่วยกัน ดูแลร่างกายตัวเองนะครับเพราะว่า
กับข้าวก็ถูกอยู่นะครับ
จะทำให้เกิดโรค โรคที่
มาเบิ่งตุ๊กตาครับผมเห็นตุ๊กตา
เพราะฉะนั้นก็ พี่น้องนะครับทุกคนทุกคน นะครับ
โอ้ตุ๊กตา
ชีวิต อยู่แล้ว ก็อยากให้ช่วยกัน
80 120
ที่ เรียกว่า เป็นใจเรียนนั้นก็
โดเรมอน
ก็ดูแลร่างกายของตัวเองนะครับ
ดูได้เลยจ้าเลือกที่ตัวเลยจ้า
โดเรมอนตัวเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เปิดบิน 220 ครับ จาก 250
<laughs> อันนี้ก็ราคาเท่ากันบ่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เอามาเดี๋ยวพิเศษให้
เดี๋ยวก่อนครับ มันแพงอยู่
ตัว100 กว่าบาทก็มี
<laughs>
ตัว100 บาทก็มี
ครับครับ โดเรมอน200 กว่าบาท
นี่เสื้อกันหนาวอยู่ฟังหุ่น199
อันเท่าไหร่ครับ 70 โอ้ 70 70 บาท
อันนี้มันก็มีใส่ไงนี่199คือกัน เออราคาเดียว อันนี้ก็199
เวลาไปไหนก็ใส่ได้ด้วย
อุ่น อันนี้ผ้าคอตตอน ก็มีนี่ อันนี้มันคนละอย่างนี่มันสวม แต่ว่ามันใส่ไง
อันไหนธรรมดาครับ เป็นแว่นธรรมดา
ธรรมดาหมดเลยครับ
โอ้ธรรมดาหมดเลยใช่ไหม แว่นธรรมดา เดี๋ยวมาดูใหม่นะ เดี๋ยวเดินมาดูครับ ย่างเบิ่งก่อนครับผม เดี๋ยวย่างมา ครับ หาซื้อเอาเด้อครับเด้อบาด อันนี้แล้ว ย่างเบิ่งแล้วก็สิหาเลือกซื้อเอาก่อนครับผม สวัสดีครับ